ก็พอดีเห็นนะครับช่วงนี้ 2-3 วันมานี้ก็จะเห็นเพื่อนๆใน Facebook หลายคนนะครับโพสต์นะว่าในขณะที่ตัวกู25แล้ว26แล้ว30แล้ว แฟนยังไม่มีเลยเพื่อนกูลูก2แล้วอะไรเงี้ยลูกเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ เราไม่เปรียบเทียบกันดีกว่า ถ้าเราพูดแบบนี้มันจะทำนองว่าแล้วทำไมกูถึงไม่มีสักทีล่ะอะไรประมาณนี้ อันดับแรกก่อนถ้าเราอยากมีแฟน นะเราต้องเปิดใจการที่เราอยากมีแฟนอยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราต้องเปิดใจพอเราเปิดใจแล้วมันก็จะมีคนรอบข้างเนี่ยมันจะดึงดูดเข้ามาหาเราเอง นะถ้าเราไม่เลือกนะใครก็ได้มาเลยมันจะมาเอง ยกเว้นแต่เราจะบอกว่า นี่ไม่ผ่านนี่สูงไปนี่เตี้ยไปนี่ขาวไปนี่ดำไปนี่ไม่ใช่สเปควันนั้นนะครับมันจะมีข้อจำกัดแล้วเราก็จะไม่เจอคนที่ใช่สักที ในทางกลับกัน เพื่อนเนี่ยมีลูกแล้วเข้าโรงเรียนแล้ว ถ้าเราอยากมีลูกเราต้องถามตัวเองก่อนว่าถ้าเรามีลูกเราจะเลี้ยงเขาได้หรือเปล่าไม่ใช่แค่เราอยากมีไม่ใช่แค่ว่าตั้งครรภ์9เดือนคลอดจบไม่ใช่ในระหว่าง9เดือนที่เราตั้งครรภ์เนี่ยงานที่เราทำเราก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วถ้าสมมติว่าเราคลอดออกมาภาระในการเลี้ยงดูล่ะมันจะเป็นยังไง ปัจจุบันนี้เรามีรายรับไหมแล้วรายรับกับรายจ่ายเนี่ย มันสมดุลกันหรือเปล่าไม่ใช่รายรับแค่นี้แต่รายจ่ายเยอะขึ้นแล้วลูกที่คลอดออกมาล่ะ เขาต้องใช้เงินถูกไหมไม่ว่าจะเป็นค่าผ้าอ้อมค่าแพมเพิร์สค่าเสื้อผ้าต่างๆอาหารการกินของเขาคืออีกหนึ่งชีวิต เราก็ต้องเพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่งถูกไหมรวมถึงค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลยามฉุกเฉินอีกแล้วที่สำคัญใช่แหละบางคนฉันมีเงินโอเคฉันมีเงินเลยใครจะเลี้ยงให้เรา ตัวเราพร้อมที่จะเลี้ยงไหมบางคนอาจจะบอกว่า ก็อยากมีนะเดี๋ยวให้ปู่ย่าตายายที่บ้านเลี้ยงให้ก็ได้ให้พ่อให้แม่เลี้ยงให้ก็ได้จริงๆการที่บ้านหลังนึงมีอยู่3เจนมันดีนะมีเด็กเล็กนะมีวัยทำงานมีวัยผู้สูงอายุมันเป็นวัยที่มันเป็นครอบครัวที่ดูมีความสุขแต่เราอย่าทิ้งภาระการเลี้ยงหลานเนี่ยให้กับผู้สูงอายุเลย นะครับมันไม่ได้ดีเสมอไปหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีแฟนเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดใจให้กับตัวเองแล้วการที่เราเปิดใจเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งรอบข้างดึงดูดคนรอบตัวเราเข้ามาหาเราเองแล้วถ้าเราอยากมีลูกอยากมีครอบครัวลูกเนี่ยมีกับใครก็ได้แต่ครอบครัวคือความสมบูรณ์นะคือความสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีลูกที่ดีนะเราก็ต้อง ดูก่อนว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงนะการเงินพอหรือเปล่าการเลี้ยงดูมีเวลาให้ลูกไหม นะครับ